สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีน ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก โดยความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะครับ มีความซับซ้อนและหลากหลายอยู่ในตัวของความสัมพันธ์นั่นเอง โดยปัจจัยที่หลากหลาย ทั้งการเมือง เศรษฐกิจและข้อพิพาททางทะเล รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกานั้น ก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน มีความซับซ้อนมากขึ้นไปอีก คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มี admin ดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ ที่ผ่านมานะครับ ฟิลิปปินส์ได้มีการพึ่งพาทางเศรษฐกิจจากประเทศจีน โดยได้รับความช่วยเหลืออย่างมากโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นโครงการ Build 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 ซึ่งเป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานของฟิลิปปินส์ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ฟิลิปปินส์ก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหากับจีนมากที่สุดประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะข้อพิพาทในพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งฟิลิปปินส์ได้รับผลกระทบอย่างมากจากการลากเส้นประของจีนล้ำเข้ามาในอาณาเขตน่านน้ำของฟิลิปปินส์ โดยล่าสุดนะครับจากการสำรวจของ โอ ซี พี เอ Research ซึ่งถูกเผยแพร่โดยเพจ Behind Asia ของฟิลิปปินส์ โดยผลสำรวจนะครับได้มีการระบุว่าชาวฟิลิปปินส์มองว่าจีนเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อฟิลิปปินส์ ซึ่งลดลงเล็กน้อยจากเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวนะครับจัดว่าอยู่ในระดับที่สูงจากความตึงเครียดของทั้งสองประเทศที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของทะเลจีนใต้ซึ่งถึงแม้ว่านานาชาติจะมีการปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ของจีนแล้วก็ตาม นับตั้งแต่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์เข้ารับตำแหน่ง การรับรู้ของชาวฟิลิปปินส์ที่มีต่อจีนว่าเป็นภัยคุกคามนะครับ ได้มีการเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมุมมองนี้เพิ่มขึ้นทั่วประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อยู่ในเมโทรมะนิลา และรวมถึงบรรดาชนชั้นนำทางเศรษฐกิจและสังคมของฟิลิปปินส์โดยที่รัสเซียถูกมองจากชาวฟิลิปปินส์ว่าเป็นภัยคุกคามอันดับที่สอง และนอกจากนี้นะครับ กลุ่มประชาสังคมของฟิลิปปินส์ก็ยังได้มีการแสดงถึงท่าทีที่มีต่อจีน โดยได้มีการระบุว่าจีนนั้นมีการละเมิดสิทธิสมัยใหม่ในทะเลจีนใต้ สืบเนื่องจากที่ผ่านมานะครับ ได้มีเรือยามฝั่งของจีน มีการยิงน้ำแรงดันสูงใส่เรือของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ ซึ่งจากกรณีนี้นี่เองได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก จนกระทั่งทางการฟิลิปปินส์ได้มีการเรียกทูตจีนเข้าพบเพื่อประท้วงจากกรณีดังกล่าว และนอกจากนี้นะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ยังได้มีการออกมาเรียกร้องให้จีนสนับสนุนการใช้อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อน เพื่อไม่ให้ประเด็นนี้คาราคาซังต่อไป โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฟิลิปปินส์ยังได้มีการกล่าวเสริมด้วยนะครับว่า ไม่มีประเทศไหนเชื่อในคำกล่าวอ้างของจีน พวกเขาใช้วิธีการใช้กำลังและขู่บังคับให้ฟิลิปปินส์ยอมทำตามความทะเยอทะยานของจีน ในบริบททางประวัติศาสตร์ ฟิลิปปินส์และจีนมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ย้อนกลับไปในสมัยก่อนยุคอาณานิคม ได้มีพ่อค้าจากจีนตอนใต้ก็ได้เดินทางมาที่เกาะฟิลิปปินส์เพื่อทำการค้าขาย ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องในอดีต แต่ว่าในปัจจุบันพ่อค้าชาวจีนหรือว่านักธุรกิจชาวจีนก็ยังเดินทางเข้ามาลงทุนในฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ฟิลิปปินส์ได้รับเอกราชจากสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในส่วนของข้อพิพาทเรื่องอาณาเขต หนึ่งในประเด็นที่โดดเด่นที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีน เกี่ยวข้องกับเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้ โดยจีนนะครับได้มีการอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมด โดยมีการกำหนดเส้นประเก้าเส้น ซึ่งกินพื้นที่สันดอนสกาโบโรและบางส่วนของหมู่เกาะแฟตลี่ ซึ่งเส้นดังกล่าวนี้เองนะครับได้มีการทับซ้อนกับเขตน่านน้ำของฟิลิปปินส์ ซึ่งได้สร้างความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ทั้งนี้นะครับในปี สองพันสิบหก อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในกรุงเฮกได้มีการเห็นชอบกับทางฟิลิปปินส์ โดยการมีคำสั่งให้จีนเพิกถอนการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ ด้วยเหตุผลว่าไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายภายใต้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรือว่า ยู เอ็น ซี แอล โอ เอส แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ทางจีนได้มีการปฏิเสธคำตัดสินดังกล่าว และยังคงเดินหน้ากิจการของตนในน่านน้ำทะเลจีนใต้ที่มีความขัดแย้งต่อไป ในส่วนของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ ความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์และจีนนะครับ มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จีนได้กลายมาเป็นหนึ่งในคู่ค้านักลงทุนและรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ การลงทุนของจีนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน รวมถึงโครงการโครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคม ซึ่งจีนถือว่าเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในฟิลิปปินส์ สำหรับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ หนึ่งในโครงการที่สำคัญของฟิลิปปินส์ก็คือโครงการ Build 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 ซึ่งโครงการนี้เองนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือทางด้านเงินทุนจากจีนเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับ นักวิเคราะห์หลายรายก็มองว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ที่เป็นแบบนี้ อาจจะนำฟิลิปปินส์เข้าไปสู่กับดักหนี้ของจีน เนื่องจากฟิลิปปินส์เองต้องพึ่งพาเงินทุนจากจีนที่มากเกินไปนั่นเอง ในส่วนของประเด็นทางการเมืองนะครับ จากการที่ฟิลิปปินส์ต้องมีการพึ่งพาการลงทุนจากจีนเป็นอย่างมาก แต่ว่าในเวลาเดียวกันทั้งจีนและฟิลิปปินส์กลับมีปัญหากันในเรื่องของข้อพิพาททะเลจีนใต้ ซึ่งที่ผ่านมานะครับฟิลิปปินส์เองก็เลือกวิธีการประนีประนอมและเลือกการเป็นมิตรกับจีนมากขึ้นโดยบางครั้งฟิลิปปินส์ก็มักจะมองข้ามข้อพิพาทเรื่องของอาณาเขตทางทะเลและมองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้เองนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในหมู่ชาวฟิลิปปินส์ในเรื่องของท่าทีการประนีประนอมของรัฐบาลฟิลิปปินส์แบบนี้ ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับจากความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ มีการถกเถียงเป็นอย่างมากในหมู่ชาวฟิลิปปินส์และเป็นประเด็นให้ฝ่ายค้านในฟิลิปปินส์โจมตีรัฐบาลอยู่เสมอโดยประเด็นหลักๆนะครับมาจากผู้ที่ไม่สนับสนุนจีนและผู้ที่มีความรู้สึกต่อต้านการกระทำของจีนแบบนี้ สำหรับประเด็นข้อพิพาทในมิติของการทหารนะครับ ทั้งสองประเทศได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่พิพาทซึ่งเห็นได้จากการที่เรือฟริเกตของจีนได้มีการข่มขู่และฉีดน้ำใส่เรือของฟิลิปปินส์ดังที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทำให้ฟิลิปปินส์ซึ่งกำลังทางทหารอ่อนกว่าจีนเป็นอย่างมากได้มีการเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารและมีการปรับปรุงกองทัพของตัวเองให้ทันสมัยโดยได้รับความช่วยเหลือจากพันธมิตรดั้งเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะครับการเป็นพันธมิตรทางทหารของฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกานั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีนทวีความซับซ้อนขึ้นไปอีก ทั้งนี้นะครับข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างฟิลิปปินส์และสหรัฐอเมริกาอนุญาตให้กองกำลังของสหรัฐเข้าถึงฐานทัพทหารของฟิลิปปินส์และสามารถส่งกำลังไปที่ฟิลิปปินส์ได้ เมื่อเราวิเคราะห์ต่อไปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีนยังคงอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนจากปัจจัยสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เรื่องข้อพิพาททางชายแดนเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งฟิลิปปินส์ยังคงต้องพึ่งพาจีนเป็นอย่างมากและรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกาซึ่งจีนเองก็มองว่าเป็นสิ่งกีดขวางความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์และจีน และนอกจากนี้นะครับแนวทางของฟิลิปปินส์ยังสอดคล้องกับอีกหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งหลายๆประเทศก็มีปัญหาข้อพิพาททางทะเลกับจีนเช่นเดียวกันแต่ยกเว้นก็แต่กัมพูชาและลาวที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับจีน ซึ่งจากความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างฟิลิปปินส์และจีนจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างจีนและฟิลิปปินส์ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ